สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาลิกา จันทเกษ การย่อขยายด้วยโปรแกรม illustrator การย่อหรือขยายขนาดด้วยวิธีนี้จะสามารถกำหนดขนาดของภาพได้ ต้องการย่อขยายเท่าใด ก็พิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลย
ยอมรับว่าเคยอกหักจากคนรักเก่า
1. คลิกเมนู Object เลือก Transform
จมปลัก อยู่กับความเหงา
เลือก Scale
มานานหลายป
เปิดกรอบข้อความ Scale ขึ้นมาก่อน
ี ไม่เคยเปิดใจรักใคร จนมาเจอเธอวันนี้
2.
บอกเลยว่ารู้สึกดี
คลิกเครื่องมือเลือกภาพ Selection
ที่ได้อยู่ใกล้
แล้วคลิกเลือกภาพที่ต้องการ
พอจะรับได้ไหม ถ้าคนใจป่วยอยากให้ช่วยดูแล เธอจะรังเกียจไหม ถ้าหัวใจของฉันมัน
3. คลิกและพิมพ์เปอร์เซ็นต์ที่ต้องการย่อหรือขยาย
นี้
ถ้าจะย่อก็ลดค่าให้น้อยกว่าเดิม
เริ่มต้นใหม่กับใครสัก
จะขยายก็เพิ่มค่าตัวเลขให้มากกว่าเดิม
ชุดให้หลุดพ้น จากอดีตสักที
4. คลิกติ๊กถูกทุกคำสั่ง
อยาก
Preview
เริ่มต้นใหม่กับเธอคนนี
เพื่อดูผลงานขณะปรับแต่งบัดเดี๋ยวนั้น
้ ได้โปรดเถิดนะคนดี คิดว่าทำบุญ
5.
แล้วกัน
เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเค